เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่356นะซึ่งหลวงพี่ก็ได้อ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่41ของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะก็ มีสาระ ที่ได้จดจำได้ก็คือเรื่องที่บุคคลต้องอาศัยศรัทธานะการให้ทานการสมาทานศีลการทำ วิปัสสนา หรือในเรื่องราวของ พระอรหันต์จะได้พิจารณาผลนะให้เป็นอารมณ์หรือบุคคลที่ เห็น แจ้งนะในความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์นะความเป็นอนัตตานะความมี สภาวธรรมที่มีปิตินะซึ่งเป็น สภาวธรรมที่ เป็นเรื่องราวภายในตนนะ รวมถึงในเรื่องราวของเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะซึ่ง ในวิชาชีวิตแต่ละตอนนะที่เราคุยกันเป็นเรื่องราวของกายและจิต นะที่เราทั้งหลายนั้นก็รู้ซึ้งว่าชีวิตนั้นมันแสนสั้น สิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเราก็คือเวลาเพราะนั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า อยากจะพูดอะไรก็พูดนะอยากจะทำอะไรก็ทำนะ แต่ว่าพูดมันก็ต้องมีขอบเขตด้วยนะอย่าไปพูดอะไรที่มัน ทำร้ายผู้อื่นนะทำให้ผู้อื่นเสียใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ชีวิตนะเป็นทั้ง ศาสตร์และศิลป์ที่การดำรงชีวิตเนี่ย นะ ให้เราได้มี ทั้งศาสตร์ก็คือความรู้ศิลปะก็คือเป็นเทคนิคเป็นกลยุทธ์นะที่โดยเฉพาะในเรื่องราวของ ทัศนคติต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ขอให้เราได้ยอมรับถึงสิ่งที่เราเป็นในบางครั้งบางคราการทำงานใดๆบางทีมันมีปัญหาเราแก้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง ยอมรับเพราะว่าบางทีสิ่งเหล่านี้มันอยู่เหนือความควบคุมของเรานะ เพราะนั้น การแสวงหาความหมายของ ชีวิตนะการเปิดใจยอมรับความจริงเปิดใจยอมรับความแตกต่าง เปิดใจยอมรับความ มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันของมนุษย์ อย่าได้แบกเอาปัญหาหรือความทุกข์เข้ามา ใส่ตัวมากจนเกินไปเปรียบเหมือนการเดินทางไกล การปีนเขา นะที่แบบว่ามันต้องใช้ อะไรอ่ะคือให้มีน้ำหนักให้น้อยที่สุดอ่ะอย่างเช่นบางทีแบบคนเดินขึ้น ภูกระดึงนะเขาก็ต้องมีลูกหาบตัวเขาเองก็พกน้ำไปขวดเดียวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นก็อย่าแบกทุกอย่างไป นะให้เราได้ เข้าใจถึงโลกใบนี้ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไม่มั่นคง นะโลกของเรานั้นเนี่ยมันก็เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งใน ดาวเคราะห์นับ หลายล้านดวงใน จักรวาลนี้ในหลายๆแกเล็กซี่นะซึ่งมีความ เกี่ยวพันกันนะจน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์เลยนะ ที่แบบเรามีชีวิต ประกอบไปด้วยเซลล์นะในร่างกายนะมี ธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะมันก็เป็นอะไรอ่ะมันเป็น จักรวาลนี้มันเหมือนแบบเป็นเอกภพที่ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะนะเราไม่รู้มันสิ้นสุดตรงไหน นะเพราะนั้นแม้แต่พลังงานก็ดีสสารก็ดีเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติ เฉพาะตัว ของเขานะที่เราจะต้อง ใส่ใจในการดำรงชีวิตจะเก็บ ข้อมูลนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ รู้ซึ้งถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตนะการเรียงตัวกันของระบบอวัยวะตั้งแต่มือช่วยป้อนอาหารเข้าปากผ่านลำคอ ลงไปสู่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยมันก็ร้อยเรียงเช่นเดียวกับ ดาวเคราะห์ทั้งหลายนะในระบบสุริยะจักรวาลที่มีการร้อยเรียงด้วยระบบของการแรงดึงดูดซึ่งกันและกันที่แบบน่าปาฏิหาริย์ที่แบบ ดาวเคราะห์เหล่านี้ไม่มีการชนกันเลยนะเพราะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ของโลกความมหัศจรรย์ของจักรวาลความมหัศจรรย์ของ แกเล็กซี่ทั้งหลายนะโดยเฉพาะ ในเวลานี้เป็นเวลากลางวันที่ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะความร้อนพลังแห่งความร้อน นะแสงสว่างได้ ส่งมาสู่โลก โดยไม่จำกัด เชื้อชาติชนชั้นวรรณะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ซึ่ง ถือได้ว่าเป็น พลังที่ค้ำจุน ชีวิตนะ ซึ่งมนุษย์เองเนี่ยก็ถือว่า วิวัฒนาการมา เนิ่นนาน นะจนเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีความปรับตัวได้ดี นะแม้จะ มีร่างกายที่อ่อนแอกว่า ไดโนเสาร์ นะแต่ในคราวที่แบบเกิด เหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่แบบดาวเคราะห์น้อยมาชนโลกนะเกิดฝุ่นละอองมากมายบังแสงอาทิตย์โลกเกิดความหนาวเหน็บ นะจนไดโนเสาร์ต้องสูญพันธุ์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มนุษย์ประกอบไปด้วยกายและจิตนะมีอารมณ์นะมีความรู้สึกนึกคิด นะมีวิวัฒนาการ ที่ดีนะเพราะฉะนั้นในหน้า 444 ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ที่บอกว่าบุคคลอาศัยศรัทธาให้ทานสมาทานศีล รักษาอุโบสถทำวิปัสสนาให้เกิดขึ้นมีปัญญาและมีความปรารถนานั้นมนุษย์จึงมีปัญญาที่ดีคือปัญญาในการรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำนะความปรารถนานั้นเนี่ยก็ปรารถนาสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็น กุศลธรรมเป็นต้นในการบรรลุซึ่งหลักธรรมไม่ว่าจะเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหรืออรหัตผลนะในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า343ก็มีการกล่าวถึงว่าพระอรหันต์พิจารณาผลให้เป็นอารมณ์อย่างหนักแน่นพิจารณานิพพานให้เป็นอารมณ์อย่างหนักแน่นนะนิพพานเป็นปัจจัยแก่ผลทั้งหลายนะหรือความเห็นแจ้งนะของตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นทุกข์นะ เป็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น การดำรงด้วยการมีศีลนะมีจาคะมีปัญญานะ มี ศรัทธามีสภาวะธรรมที่เปี่ยมไปด้วยปีติ นะ แสวงหามูลศรัทธาที่เป็นเหตุนะหรือการทำอภิญญาให้เกิดขึ้นการทำสมาบัติให้เกิดขึ้น นะมีสภาวะธรรมที่ ชอบและให้ผลแน่นอนนะหรือไม่แน่นอน นะมีสภาวะธรรม นะที่เกิดภายในตนโดยเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะว่าโดยเหตุปัจจัยมันก็มีผลอย่างเช่นเราหลวงพี่อยู่ที่วัดพันตองในตัวเมืองเชียงใหม่แห่งนี้ซึ่งมีความสงบเงียบนะไม่มี ผู้คนนะไม่มีสิ่งรบกวนใดๆเนี่ยก็เป็นความ สงบเงียบนะจากสิ่งแวดล้อมก็มีผลทำให้ใจนั้นเนี่ยมันมีความ สงบได้เพราะฉะนั้นในการเลือกใช้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่สภาพของสิ่งแวดล้อมแต่ประการสำคัญก็อยู่ที่ทัศนคติของเรานะที่เราจะมีความเข้าใจในชีวิตได้มากน้อยเพียงใดเข้าใจถึงความแตกต่างของอุปนิสัยของ แต่ละบุคคลนะขอให้เราได้ มีความพึงพอใจในตัวเองเพราะความสำเร็จเนี่ยบางทีมันใช้คนอื่นเป็นตัววัดนะว่า คนนี้ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าถ้าพูดถึงความสุขที่แท้จริงแล้วมันอยู่ที่ความพอใจของตัวเรานะที่เราจะต้องวัดโดยตัวเราถ้าเรามีความพอใจแค่นี้ นะเรามีรถยนต์แค่คันเดียวมีบ้านหลังหนึ่งมีครอบครัวที่อบอุ่นแค่นี้โอเคแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขแล้วนะแต่ว่าในบางคราเนี่ย คนอื่นแม้เขาจะมีรถ5 คัน10 คันแต่ว่า ครอบครัวเขาไม่อบอุ่นก็ได้เพราะนั้นมันก็อยู่ที่ความ สุขเกิดจากความพอใจของตัวเรา มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะถ้ามานึกถึงถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์บอกว่าสุขภาพ นะภาพก็คือภาพสุขก็คือความสุขก็คือสุขภาพก็คือภาพแห่งความสุข นะภาพแห่งความสุข สุขภาพภาพแห่งความสุข ความสุขยังไงอ่ะก็สุขก็คือไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น มีความอบอุ่นในครอบครัวมีความรักที่เป็นแก่นแกนนะมีความรักใน การทำงานในอิทธิบาทสี่นะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้นมีความศรัทธานะในคุณความดีศรัทธาใน คำสอนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ถือว่าเป็นความศรัทธานะ การทำบุญให้ทานหรือแม้แต่การรักษาศีลนะต่างๆทำวิปัสสนาให้แจ้งที่บอกว่าบุคคลอาศัยศรัทธาที่เป็น ด้วยการให้ทานสมาทานศีลรักษาอุโบสถทำวิปัสสนาให้เกิดขึ้น นะก็มีก่อให้เกิดปัญญาความปรารถนาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ มีเนื้อหาอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้หรือแม้แต่ใน ถ้อยคำของ พระอรหันต์นะก็มีถ้อยคำว่าพระอรหันต์พิจารณาผลให้เป็นอารมณ์อย่างหนักแน่น พิจารณานิพพานให้เป็นอารมณ์อย่างหนักแน่นนิพพานเป็นปัจจัยแก่ผล นะก็คือ การไม่ต้องเกิดอีกแล้วนะหรือความเห็นแจ้งนะในจักษุว่าเป็นของไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้เช่นเดียวกัน นะว่า บุคคลเห็นแจ้ง จักษุโดยสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะนอกจากจักษุแล้วก็โสตะการฟังนะชิวหาลิ้นนะรูปนะเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นในการดำรงชีวิตที่เราพึงจะได้ สร้างเสริมสติปัญญาของเรานะอย่างดีนะเพราะว่าชีวิตนี้เนี่ย มันก็ไม่มีใครที่มีความสมบูรณ์แบบนะอย่างเช่นหลวงพี่อยู่ที่ใต้ต้นลีลาวดีต้นนี้ต้นใหญ่นะแต่ว่าก็ เมื่อกี้ก็ตั้งใจจะอยู่ตรงช่องนี้แต่พอดีแดดส่องหน้าแล้วภาพมันจะออกมาไม่ดีก็เลยทำให้เห็นว่าต้นลีลาวดีช่องนี้มีช่องว่างนะเหมือนที่เขาบอกว่า จุดหมายมีจุดหมายเดียวแต่ว่ามันมีหลายเส้นทางที่จะไปหลวงพี่ไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้หรือจะเข้าไปทางช่องว่างนี้ก็ได้นะเพื่อไปถึงสิงตัวนั้นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ขอให้เราได้เห็นถึง ความจริงของชีวิตมีทัศนคติที่ดีว่าหนทางเดียวเนี่ยแต่ว่ามันมีทางไปได้ หลายทางนะที่เราพึงจะต้อง เปิดใจยอมรับ ในความแตกต่างนะเปิดใจยอมรับใน ธรรมชาตินะ ความงดงามของธรรมชาติอย่างเช่นที่แบบ ยามนี้ก็เป็นเวลาบ่ายจัดแล้วนะบ่าย 2 โมงกว่า นะบ่าย 3 โมงพอดีนะแสงแดดก็จะแรง นะก็ แสงแดดก็กระทบไปที่เปลือกไม้ของต้นลีลาวดีเนี่ยก็เกิดความชัดเจนที่ทำให้เห็น ความขรุขระเห็น ทั้งรอยที่แบบเปลือกกระเทาะอย่างชัดเจนนะเห็นเส้นใยภายในอะไรต่างๆเหล่านี้ตอนนี้ก็เป็นความงดงามของธรรมชาติซึ่งถ้าหากว่าวาด มันก็วาดไม่ได้ขนาดนี้เพราะว่า มันเป็นภาพที่ละเอียดอ่ะนี่คือเสน่ห์ของธรรมชาติหรือแม้แต่ในยามเช้าที่แบบเราอาจจะเดินทางด้วยรถประจำทางรถเมล์ผ่าน ป่าเขาเพราะว่าเชียงใหม่มันจะมีป่าเขาเยอะกับวัดท่าตอนเนี่ยผ่านเชียงดาวมันก็จะริมถนนก็จะมีพวกต้นไผ่แล้ว ในยามเช้าเนี่ยตอนกลางคืนมันก็มี น้ำค้างเกาะใบไผ่แล้ว พอยามสายแสงอาทิตย์มันก็ ยังไงอะกระทบหยาดน้ำค้างบนใบไผ่นั้นเพราะมันยังระเหยไปไม่หมดนะแล้วพอดีลมมันมีพัดด้วยมันก็ ระยิบระยับอ่ะมันก็เป็นความสวยงามนี่คือความสวยงามของธรรมชาติที่แบบอยากให้เราได้ มีความสุขกับระหว่างทางไม่ใช่มีความสุขกับการไปถึง จุดหมายต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ใน ชีวิตที่ดีหรือไม่ดีนั้นเนี่ยเขาครูบาอาจารย์บอกว่า มันอยู่ที่วิธีคิดของเราว่าเราได้ตระหนักเห็นคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งที่เรามีไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะเพียงเรามีรถยนต์คันเดียวเราก็สามารถที่จะไปไหนๆได้แล้วใช่ไหม แต่โอเคเรามีรถยนต์4คันแต่ว่าพอดีแบบ สุขภาพเราไม่ดีเราขับรถไม่ค่อยได้ตาเรามองไม่ค่อยเห็นมันก็ไม่มี เราก็ต้องหาคนมาขับให้แทนอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น ความสุขจากวิธีคิดนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะ การ ให้กำลังใจตัวเองนะการที่แบบ เสพสุขกับธรรมชาติถึงสายลมแสงแดดนะความร้อนความหนาว นะหรือความเข้าใจในโลกธรรมแปดของ ความสุขความทุกข์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ความสุขมันก็เกิดได้หลายรูปแบบขอให้เราได้รักษาใจของเราให้ดี นะอันนี้มันเป็นเรื่องของทฤษฎีนะแต่ว่าในทางปฏิบัติหลวงพี่ก็คุยได้ทฤษฎีอ่ะแต่ในทางปฏิบัติบางทีมันก็ hurt เหมือนกันนะบางครั้งบางคราบางทีมันกับ แบบบางทีเราก็มี hurt เหมือนกันแต่ว่าก็อันนี้แบบหลวงพี่ก็เหมือน การนำหลักธรรมะมาคุยเหมือนกับเป็นเซลล์ขายยา ว่ายาชนิดนี้ดีชนิดนี้ดีแต่ว่าคนกินก็คือ พวกเราทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นนะการเปิดใจยอมรับนะการเปิดใจกว้าง นะสิ่งต่างๆเหล่านี้การมีทัศนคติที่เป็นบวกนะ การที่มีความเมตตากรุณามีความกตัญญูกตเวที นะอย่างที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ในมงคลสูตร นะไม่ว่าจะเป็นการบำรุงเลี้ยงบิดามารดาการสงเคราะห์ญาติ การทำงานไม่คั่งค้างการอยู่ในความไม่ประมาทนะอัปปมาโทอย่างเงี้ย นะ หรือแม้แต่ในเรื่องของ การเข้าใจในโลกธรรม8มีสุขก็มีทุกข์อะไรต่างๆนะ หรือการมีจิตอันเกษมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะความเข้าใจในอริยสัจนะคือ รู้ถึงทุกข์เหตุแห่งทุกข์ นะความดับทุกข์แล้วก็ หนทางแห่งการดับทุกข์ก็คือมรรคเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ขอให้เราได้ตระหนักรู้ถึง ความไม่แน่นอนของชีวิตนะแห่งกฎไตรลักษณ์คือความเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตานะ ขอให้เราได้ มีความสุขกับ ปัจจุบันขณะนะ ทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เรามีความชำนาญนะด้วย ความ มุ่งมั่นนะมุ่งมั่นอุทิศตน นะ มี ความสุขนะจาก ความรู้สึกนึกคิดนะที่งดงามบางทีบางครั้ง ความอกหัก บางทีมันก็พิสูจน์ ให้ตัวเราได้รู้ว่าเรา เป็นคุณมีคุณค่าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ เช่นเราก็ไม่ไป ล่วงเกินเขาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะนั้น บางครั้งก็ขอให้เราแบบได้มีความภูมิใจ ในคุณงามความดีของตนมี สภาวะธรรมที่แบบปิติในจิตใจถึง คุณความดีของเรา นะมีความรักที่เปี่ยมล้นมีความรักที่เป็นแก่นแกนของชีวิต เพราะว่าความรักที่เป็นแก่นแกนของชีวิตนะมันจะมีความมั่นคงเพราะว่าแก่นไม้เนี่ยนะ มันก็ย่อมแข็งแกร่งนะ ยิ่งกว่าเนื้อไม้อีกเนื้อไม้มันก็แข็งแกร่งกว่ากระพี้ นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะประกอบกันนะ คนก็เหมือนกันนะ มันก็มีอุปนิสัยมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันบางคนก็เป็นเปลือกบางคนก็เป็นกระพี้บางคนก็เป็นเนื้อบางคนก็เป็นแก่นบางคนก็เป็นใบบางคนก็เป็นรากอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแม้แต่พันไม้ในป่ามันก็ยังมีหลายเพศพันธุ์เลยหลายพันธุ์มากมายถ้าหากว่าเป็นป่าธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไม้ตะเคียนไม้สักไม้ประดู่ไม้ชิงชันไม้พยุงอะไรต่างๆนี้เพราะนี่เป็นป่าธรรมชาติไม่ใช่ป่าปลูกแบบเป็นป่าสักอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นก็ขอให้เราได้ รับรู้นะรู้ซึ้งถึง อุปนิสัยของผู้คนที่มีความ แตกต่างกันมองโลกด้วยพรหมวิหารธรรมคือความมีเมตตากรุณาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะว่าชีวิตนั้นเนี่ยเราเป็นผู้เลือก นะเราเป็นผู้เลือกทางเดินนะเลือกวิธีคิดนะว่า เรามีแค่นี้แต่เราสุขได้ไหมนะ รู้ถึงคุณค่านะของสุขภาพที่แข็งแรงรู้ถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น แต่เพราะความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่นเนี่ยมันเป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งเลย ถ้าหากว่าใครไม่ประสบพบเจอจะไม่รู้เลยถึงแม้ว่าเราอาจจะมีเงินมากแต่ว่า เรามีปัญหาบาดหมางกับเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย บ้านติดกัน อาจจะแบบว่าสุนัขของเพื่อนบ้านมาถ่ายหน้าบ้านเราก็เพียงแค่เก็บมูลสุนัขก็จบแต่บางทีแบบเราทะเลาะกันแบบแทบเป็นแทบตายหรือว่าใบไม้เพื่อนบ้านหล่นมาที่บ้านเราอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเพราะนั้นแบบ ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นความสุขเป็นความอบอุ่นของชีวิตเพื่อนบ้านก็เป็นรั้ว นะให้เราได้ดูแลแทนเราได้เมื่อเราไม่อยู่บ้านอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่า บ้านหลังใหญ่แต่ว่าไม่ถูกกันบ้านติดกันนะไม่ถูกกันเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบไม่อบอุ่นเลยอ่ะบ้านเราก็หวาดระแวงอ่ะแบบ ขับรถกลับบ้านมาเห็นเพื่อนบ้านอยู่หน้าบ้านเราก็เซ็งแล้วอ่ะไม่อยากเข้าบ้านแล้วมันคนไม่ถูกกันน่ะอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นวิธีคิดนะการที่แบบว่า โปรแกรมจิตของเราฝึกฝนนะให้จิตของเราแล้วเนี่ยมันมี พรหมวิหารธรรมให้ดีที่สุด นะที่จะดีได้นะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้เนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มีค่ามากนะมีค่ามากชีวิตนี้แสนสั้นเป็นหนักหนาที่เราพึงเห็นคุณค่าของเวลาอย่างมากหลายคิดจะพูดหรือทำในสิ่งใดควรไม่รีรอรีบทำนั้นไซอย่างทันทีแต่การพูดจานั้นต้องมีจังหวะ และรู้จักถึง กาลเทศะเช่นนั้นนี่อย่าพูดจาด้วยถ้อยคำ ที่ไม่ดีหรือเสียดสีให้เขาต้องเสียใจ ทำแบบอย่างที่ดีของชีวิต เพราะชีวิต เหมือนพรหมลิขิต ในใจได้สุขหรือทุกข์เป็นเพราะเรา มีแนวคิดเป็นอย่างไร ขอให้เข้าใจความแตกต่างของผู้คน ว่ามนุษยชาตินั้นมีความ แตกต่างกันขอให้เรา มุ่งมั่นมี ทัศนคติไม่สับสน โลกหมุนเวียนเปลี่ยนไป ในบัดดลชีวิตคนก็เฉกเช่น เหมือนโลก เรา ความพึงพอใจในตัวเรา มีแค่ไหนมีแค่นั้น ดีหนักหนาเป็นความสุข ความพอเพียง อย่างงามตา มีสุขภาพที่แข็งแรงและเบิกบาน สุขภาพคือภาพแห่งความสุข ยิ้มแย้ม สนุก ชีวิตนั่น ให้มีความรักเป็น แก่นแกนของชีวัน มีฉันทะในการทำ เหนือสิ่งใด แสวงหาความหมายของชีวิต โลกเรานี้มีประวัติศาสตร์เช่นนี้ได้ ความเกี่ยวพัน ของภูมิศาสตร์ หรือจิตใจแม้แต่ ศาสนา นั้นไซ ก็สำคัญมีแง่มุม มองความจริงของชีวิตว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเช่นนี้นั่น เอกภพไม่มีที่สิ้นสุดเช่นนี้พันเฉกเช่นเดียวกับใจมนุษย์นั้น แสนยากเดา พลังงานและสสาร ของโลกนี้ เฉกเช่นเดียวกับชีวิตที่มีความ แตกต่างนั่น สสารมีคุณสมบัติแตกต่างกันมนุษย์นั้นก็มีใจ ที่ต่างกัน ความท้าทายในการดำเนินชีวิต ความก้าวหน้าในดวงจิต ศีลธรรมนั่น สังคมจักอยู่เป็นสุข ตลอดพัน ให้มีพรหมวิหารธรรมต่อกันดีมากมาย เลือกใช้ชีวิตที่เราถนัดนัก หรือที่รัก ในการทำงานเช่นนี้ได้ ชีวิตมีความลึกล้ำ อย่างมากมาย พึงพัฒนาตนเองต่อไป อย่างเฉียบพลัน สร้างเสริมสติปัญญาอย่างดียิ่ง ยอมรับในทุกสิ่งที่เกิดได้ บางครั้งมันก็ยากที่จะ แก้ไขในทันใด ก็ต้อง ปล่อยวางกันไปเช่นนี้นา ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แม้คนอื่นไม่เห็น เป็นหนักหนา เฉกเช่นการ มองเห็น เฟิร์นหรือมอสบนยอดดอยอินทนนท์เช่นนี้นา ความงามเหล่านี้ ต้องเดินไป เพื่อมองหาความงาม เหล่านั้นเล่า เฉกเช่นชีวิตของเราเช่นนี้ได้ เมื่อเรา ทำความดีอย่างมากมายแม้ไม่มีคนเห็นใจก็ตามที มีความตั้งใจในชีวิตเปิดยอมรับ พรหมลิขิตเช่นนั้นนี่ดื่มด่ำกับธรรมชาติประดามี ขอให้ชีวิตนี้ มีสุขเอ่ย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกบางส่วนในเรื่องราวของบุคคลที่อาศัยศรัทธาการให้ทานการสมาทานศีลการทำวิปัสสนาหรือพระอรหันต์ได้พิจารณาผล แห่งอรหัตผลหรือความเห็นแจ้งนะในตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหล่านี้เป็นต้นขอได้โปรดเป็นราปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเรา เทพเทวดาและดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ทำบุญที่วัดพันตองแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร